ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็วันนี้ผมพามาดูหน้างานนะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ที่อำเภอตะพานหินนะครับ มีพื้นที่ขนาดประมาณ 6 ไร่กว่าๆนะครับ ก็คลิปนี้เราจะให้ดูกันตั้งแต่ก่อนทำนะครับ จนจบออกมาเป็นรูปแบบ สวนเกษตรแบบผสมผสานนะครับ ว่า ก่อนที่จะทำเนี่ยนะครับ พื้นที่เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการทำงานนะครับ แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนะครับ ที่เราออกแบบกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมกันดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ ก่อนจะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ก็ต้องผ่านขั้นตอนการออกแบบก่อนนะครับ โดยรูปแบบนะครับ เป็นรูปแบบที่ทางเจ้าของที่นะครับ เขาได้ทำการออกแบบขึ้นมาเอง นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ส่งมาให้ทางเรานะครับ ประเมินราคาให้นะครับ โดยเมื่อเราประเมินราคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันว่าตกลงกันนะครับ ก็ได้มาทำการสำรวจพื้นที่นะครับ พอเรามาสำรวจพื้นที่เนี่ยนะครับ จุดที่เราพบก็คือ1เลยก็คือในพื้นที่แปลงนี้นะครับ มีตำแหน่งบ่อเก่าอยู่นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามีตำแหน่งบ่อเก่านะครับ ทำให้แบบที่ทำมาตอนแรกเนี่ยนะครับ ก็มีการปรับขนาดของบ่อนะครับ ที่มันจะต้องอยู่ตรงบริเวณบ่อเก่าเนี่ยนะครับ ปรับใหม่นะครับ เพื่อให้มันเข้าทรงกับบ่อเดิมนะครับ เพราะว่า เราไม่อยากไปกบนะครับ เพราะว่าเรากลัวกบแล้วแต่งแล้วนะครับ พอผลสุดท้าย ฝนตกหนักหรืออะไรเงี้ยนะครับ มันอาจจะสไลด์แล้วก็พังได้นะครับ เราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ เราก็เลยคิดว่า ทำให้มันอยู่ในเค้าโครงเดิมดีกว่านะครับ หรือแก้ให้มันน้อยที่สุดแค่บริเวณขอบบ่อเท่านั้น นะครับ เมื่อเรามาสำรวจพื้นที่นะครับ มาทำการวัดระดับนะครับ มาทำการเก็บขอบพื้นที่ดินนะครับ เช็คออกมานะครับว่าพื้นที่เขา กว้างยาวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทำแบบขึ้นมาในพื้นที่จริงอีกทีหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเริ่มการทำงานนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับในการทำงานของเรานะครับ เราจะทำการโรยปูนขาวนะครับ ให้เป็นรูปร่างของตามแบบที่เราทำมานะครับ ซึ่งโดยทุกๆงานนะครับที่ผมทำนะครับ ก็จะใช้ปูนขาวนะครับในการตีเส้นนะครับ วาดให้เป็นรูปโค้ง รูปฟรีฟอร์มต่างๆนะครับ ตามแบบนะครับ ก็มันจะละเอียดกว่านะครับ มันเป็นงานที่ละเอียดกว่าหนึ่งเลยก็คือเราสามารถรับรู้ได้เลยนะครับ ว่าเมื่อเราโรยปูนไปเสร็จแล้ว มันจะออกมาเป็นรูปอะไรเหมือนไหมนะครับ ตรงตามแบบไหมนะครับ ซึ่งการโรยปูนขาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดที่สุดนะครับ ก็ลูกค้าก็จะได้มองเห็นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของคนขับแมคโครเองนะครับ เขาก็จะมองเห็นนะครับ แล้วเขาก็จะตักตามรอยปูนขาวได้เลยนะครับ งานที่ออกมามันก็จะได้ตามสเปคนะครับ ความกว้างได้นะครับ รูปทรงได้ขนาดต่างๆได้หมดนะครับมันก็จะได้ไม่ต้องมาผิดแบบจากรูปแบบที่เราทำแบบกันขึ้นมานะครับ อย่างที่ผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าบ่อที่เรากำลังขุดนะครับมันได้ขนาดตามแบบจริงๆนะครับสมมุติว่าเราออกแบบไว้นะครับเป็นรูปบ่อ freeform นะครับลูกนี้นะครับขนาด2งานนะครับแล้วก็ขุดจริงๆเนี่ยจะขุดได้ถึง2งานจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ทำได้จริงไหมนะครับขนาดได้จริงไหมนะครับหรือว่าออกแบบแล้ว ได้สเปคตามที่ตกลงกันจริงไหมนะครับตรงนี้นะครับมันก็เป็น ปัญหาหนึ่งนะครับที่ผู้รับเหมาบางรายนะครับใช้เป็นข้ออ้างแล้วก็เป็นวิธีนะครับในการ แข่งขันเรื่องราคากันนะครับอย่างเช่นนะครับผมมีงานแปลงหนึ่งขึ้นมานะครับผม ตั้งใจจะขุดบ่อ2งานเป็นรูป freeform นะครับราคานะครับสมมุตินะครับราคา 100,000 บาทนะครับแต่ว่ามีอีกท่านหนึ่งนะครับราคาถูกกว่าผมนะครับ 80,000 บาทนะครับแต่ว่าขุดจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ขุดให้เราถึง2งานนะครับเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเราเอง วัดไม่ได้อยู่แล้วเราเองเช็คไม่ได้อยู่แล้วว่า ผู้รับเหมาคนนี้จะขุดให้เราได้ถึง2งานจริงหรือเปล่าในเมื่อมันเป็นรูปทรง freeform อย่างเช่นขุดเป็นรูปปลานะครับขุดเป็นรูปอะไรต่างๆนะครับที่มันเป็น freeform โค้งไปโค้งมามากๆเนี่ยนะครับก็ไม่มีใครที่จะมารู้ได้วัดได้นะครับจะบอกว่าวัดกว้างคูณยาวและส่วนที่มันโค้งเข้าโค้งออกเนี่ยนะครับคุณก็ไม่สามารถไปบวกลบตรงนั้นได้แบบละเอียดนะครับก็จะไม่รู้นะครับก็จะเป็นกลโกงนะครับเป็นแผนในการแข่งขันเรื่องของราคากันนะครับถามว่าถ้าเราถามว่าทำไมบางที่ทำไมแพงบางที่ทำไมถูกนะครับแล้วก็ บางทีเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดนะครับแล้วก็มองข้ามไปนะครับมันเป็นเรื่องที่ตอนนี้นะครับที่ผมเจอมาก็มีเยอะมากนะครับเยอะมากเกี่ยวกับขนาดบ่อทำจริงออกมาจริงมันไม่ได้เป็นตามสเปคนะครับแต่ว่า ก็เข้าใจนะครับว่ามันเป็นราคาที่เรากับผู้รับเหมานะครับตกลงกันแล้วนะครับมันเป็นเงินที่เรารับได้นะครับเป็นวงเงินที่เรารับได้แต่เราไม่รู้แค่นั้นเองว่าทำเสร็จแล้วจริงๆแล้วมันจะไม่ได้สเปคเลยนะครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้ให้หลายๆท่านได้พิจารณาดูนะครับแต่ว่าของเราเองนะครับมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับมันเป็นโปรแกรมนะครับเราสามารถให้ลูกค้าเช็คได้นะครับแล้วก็ในงานของเราอย่างเช่นวันนี้นะครับผมโรยปูนขาวเสร็จใช่ไหมครับผมก็จะให้แมคโครเนี่ยเกาให้เป็นรูปนะครับแล้วผมก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าดูนะครับบินโดรนให้ดูว่าพี่ครับเสร็จแล้วนะครับเหมือนไหมนะครับลูกค้าก็จะได้ดูก่อนนะครับว่าโอเคมันตรงกับตามแบบที่ทำไหมนะครับขนาดเช็คแล้วนะครับมันตรงตามกันไหมถ้าตรงตามทุกอย่างนะครับเราก็จะเริ่มทำการขุดได้เลย นะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาเจาะลึกนะครับในเรื่องของขนาดแต่ละลูกนะครับแล้วก็ตัวของร่องน้ำบ่อน้ำต่างๆนะครับว่า แต่ละบ่อแต่ละลูกเนี่ยนะครับมีขนาดเท่าไหร่นะครับความลึกเท่าไหร่นะครับร่องน้ำกว้างเท่าไหร่นะครับโดยแบบแปลงนี้นะครับเป็นแบบที่ทางเจ้าของที่เขาทำขึ้นมานะครับมันจะมีบ่อนะครับหัวกระท้ายเป็นรูปวงกลมนะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับเป็นหัวกับท้าย นะครับเป็นบ่อรูปทรงวงกลมนะครับบ่อหัวท้ายลูกนี้นะครับมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ200นะครับ250 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจะอยู่ที่ประมาณ4เมตรนะครับเป็นบ่อวงกลมนะครับ2ลูกนะครับหัวท้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีร่องน้ำนะครับคลองไส้ไก่นะครับ ทั้งสองทั้งบนทั้งลูกบนลูกล่างนะครับเป็นบ่อร่องน้ำ รูปทรง freeform นะครับเพื่อเชื่อมกับบ่อน้ำใหญ่ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับตัวบ่อของบ่อน้ำตัวนี้นะครับกว้างอยู่ที่4เมตรนะครับแล้วก็ลึกอยู่ที่2เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับร่องน้ำก็จะถูกขุดนะครับให้มาเชื่อมกับบ่อน้ำ นะครับลูกใหญ่นะครับบ่อน้ำลูกใหญ่เนี่ยเดิมเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นบ่อเก่านะครับเราทำการปรับแต่งบ่อเก่านะครับเพื่อขุดบ่อลูกนี้ขึ้นมาใหม่นะครับให้เป็นบ่อใหม่นะครับซึ่งบ่อใหญ่ลูกนี้นะครับเป็นบ่อที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรนะครับบ่อลูกนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับเราก็จะทำเป็นชั้นนะครับทำเป็น berm นะครับขุด slope นะครับแล้วก็ทำเป็นบ่อใหญ่ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อออกจากบ่อใหญ่นะครับก็จะเป็นร่องน้ำนะครับเป็นร่องน้ำกว้าง 4 เมตรต่อนะครับวิ่งเข้าไปเชื่อมกับบ่อลูกกลางนะครับบ่อลูกกลางเนี่ยนะครับเป็นบ่อที่มีขนาดประมาณ 800 ตารางเมตรเหมือนกันนะครับบ่อขนาด 800 ตารางเมตรนะครับความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะครับแล้วก็มีร่องน้ำเชื่อมถึงกันหมดนะครับซึ่งหมายความว่าในที่แปลงนี้เนี่ยนะครับเรามีการฝังท่อเพียงจุดเดียวนะครับฝังท่อเพื่อเอาน้ำนอกเข้ามาในที่เรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อบ่อของเราเนี่ยมันขุดทะลุเชื่อมถึงกันหมดนะครับน้ำสามารถวิ่งเข้าหากันได้หมดนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฝังท่อเพิ่มนะครับแล้วก็ที่แปลงนี้นะครับเป็นที่หน้าแคบนะครับก็การออกแบบแบบนี้นะครับก็ช่วยให้ประหยัดพื้นที่นะครับไม่ต้องไปขุด บ่อมากนะครับไม่ต้องไปขุดทำคันล้อม บางที่เนี่ยเราจะทำเป็นคันล้อมซ้ายขวาใช่ไหมครับโดยการขุดคลองไส้ไก่นะครับทำให้เราเหลือที่ตรงกลางเนี่ยแคบใช่ไหมครับอันนี้เราก็จัดไปเลยนะครับจัดมาเลยว่าให้มีคันล้อมอย่างที่แปลงนี้นะครับเขาทำเป็นคันล้อมด้านซ้ายมือนะครับของที่ดินเนี่ยนะครับกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับสูงประมาณ1เมตรนะครับส่วนด้านขวามือที่เป็นถนนทางเข้าหลักสำหรับเข้าที่ดินจริงๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถนนกว้างประมาณ4เมตรนะครับก็เป็นถนนหลักเลยนะครับ 4-5 เมตรเราก็ใช้ถนนตัวนี้เลยนะครับในการเข้าออกพื้นที่เรา นะครับแล้วก็ในเมื่อเราเป็นพื้นที่หน้าแคบแต่ว่าเราทำแบบนี้นะครับขับเข้าไปนะครับเป็นโคกขับเข้าไปเป็นโคกขับเข้าไปเป็นโคกจะทำเป็นบ้านจะทำเป็นอะไรมันก็สามารถจัดสวนจัดอะไรได้ตามสเปคที่เราต้องการนะครับ ส่วนรายละเอียดภายในพื้นที่นะครับที่แปลงนี้นะครับขนาด6ไร่ครึ่งนะครับเรามีการขุดบ่อนะครับ ข้างในนะครับหลังจากนั้นเนี่ย พื้นที่ข้างในที่เหลือนะครับเราทำการถมนะครับทางด้านซ้ายมือของที่ดินนะครับก็ทำเป็นคันล้อมกว้าง2เมตรนะครับทางด้านขวามือก็เป็นถนนทางเข้าหลักนะครับกว้างประมาณ4เมตรนะครับส่วนพื้นที่ด้านในนะครับก็มีการถมทำเป็นโคกต่างๆนะครับโดยที่แปลงนี้นะครับเราถมทั้งหมดนะครับขึ้นมานะครับอยู่ที่1เมตรนะครับแต่ว่าตัวเจ้าของที่เองนะครับเขาไม่ต้องการให้ ชานของเขาเนี่ยเป็นเนื้อเดิมก็คือไม่ต้องการให้พื้นชานเนี่ยเป็นพื้นที่เป็นระดับศูนย์นะครับก็เลยทำการถมพื้นชานขึ้นมานะครับบวกอีก50เซน นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เรา ทำการปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับต้นไม้เราจะอยู่บนที่สูงหมดเลยนะครับ ก็จะต่างระดับกันแค่50เซนแค่นั้นนะครับหมายความว่านะครับจุดที่เราถมสูงที่สุดคือ1เมตรนะครับแล้วเราก็มีการถมอีก50เซนติเมตรนะครับแล้วก็เป็นระดับศูนย์พื้นเดิมนะครับที่แปลงนี้นะครับเมื่อ ตอนที่เราทำกันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของที่เขาก็ได้ทำการให้ช่างบาดาลนะครับมาเจาะบาดาลนะครับแล้วเดี๋ยวอีก ประมาณสัก 3-4 เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอามาอัปเดตกันว่าหลังจากนี้ไปแล้วนะครับที่ของเขามีการพัฒนาไปเป็นอย่างไรนะครับมีน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับมีต้นไม้มีผักมีอะไรเกิดขึ้นในที่แปลงนี้นะครับก็เอามาให้หลายๆท่านได้รับชมกันดูนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ โซนพิจิตรอยู่นะครับก็จะขยับขึ้นไปหน่อยนะครับเป็นพิษณุโลกนะครับเรามีหน้างานพิษณุโลกนะครับมีกำแพงเพชรนะครับมีนครสวรรค์นะครับก็ยังคงวงเวียนอยู่ในพื้นที่นี้นะครับใครที่อยู่ใกล้เรือนเคียงแถวนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือใครที่อยู่เขตทางภาคอีสานนะครับเราก็มีหน้างานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับมีขอนแก่นมีตัวอำเภอเมืองนะครับตัว เร็วๆนี้ก็มัญจาคีรีนะครับแล้วก็ ที่โคราช นะครับโคราชเราก็มีปักธงชัยนะครับ2ที่เลยนะครับปักธงชัยกับใกล้ตัวเมืองขึ้นมาหน่อยนะครับที่โคราชนะครับแล้วก็จังหวัดลพบุรีนะครับลพบุรีเราก็มีอยู่2ไซต์งานนะครับที่พัฒนานิคมนะครับกับโคกสำโรงนะครับแล้วก็มี สระโบสถ์นะครับที่เร็วๆนี้นะครับแล้วก็มี นคร ที่นครนายกนะครับนครนายกก็มีหลายงานนะครับมีองครักษ์นะครับมีตัวเมืองนะครับแล้วก็ เขต รังสิตปทุมธานีก็มีประมาณ2ไซต์งาน นะครับ ก็ใครที่อยู่ในจังหวัดที่ผมเอ่ยชื่อไปนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับใครที่มีแบบอยู่แล้วก็จะง่ายแล้วก็ไวต่อการประเมินราคานะครับเพราะว่าถ้าแบบมันละเอียดนะครับมันก็สามารถคำนวณได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่ละเอียดนะครับบางท่านให้ข้อมูลไม่ครบนะครับไม่มีขนาดพื้นที่ให้ไม่มีระดับว่าต้องการระดับเท่าไหร่นะครับไม่มีขนาดว่าต้องการทำคันล้อมเท่าไหร่นะครับไม่มีบอกว่าขุดบ่อขนาดเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่แค่วาดเป็นรูปแล้วก็บอกว่าตัวเองมีพื้นที่4ไร่3ไร่ใช้เงินเท่าไหร่นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะประเมินราคาให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยนะครับเพราะว่าเหมือนเราต้องคิดใหม่ให้ท่านหมดทุกอย่างนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคิดไปแล้วนะครับคุณจะชอบไหมคุณจะโอเคไหมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสเปคมาให้เราเลยนะครับเราสามารถเอามาดีดตัวเลขได้เลยเนี่ยมันก็จะไวแล้วก็ง่ายแล้วก็เร็วนะครับท่านก็จะได้รู้ราคาได้เร็วขึ้นนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ